สวัสดีครับพบพ้อกับสังวาลงานปั้นอีกเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็สิพาท่านผู้ชมมาขอตัวเด็ดนำพ่อใหญ่โลงเนาะครับเนาะอยู่สามไส้ ผู้เพิ่นเคยฝันคิวเนาะครับเนาะฝันคิว งวดนี้ก็พอดีมาพบพ่อใหญ่เพิ่นก็ยังอยู่บ้านอยู่เนาะมื้อนี้ก็สิพาท่านผู้ชมมาขอตัวเด็ดตัวดีนำเนาะเพื่อ ไปลุ้นหวยรัฐบาลนำกันเนาะครับเนาะ ครับสวัสดีครับพ่อใหญ่ครับ
อ๋อตีตี
ได้ยินว่า ฝันดีเนาะครับเนาะก็เลยได้ดันด้นมาหาพ่อใหญ่ <laughs> อยากได้ตัวเด็ดนำพ่อใหญ่เนาะครับเนาะพ่อใหญ่ฝันว่าจังใดเนาะงวดนี่ครับ ฝันว่าจังใดครับงวดนี่
โอ้ยฝันก็ ฝันเห็นหมาน้อย สี่ตัวตัวหนึ่งมันจับออกมา
โอ้
สิว่า13หนู
<laughs> เพิ่นว่า13เนาะครับเนาะ13งวดก่อนแอดก็ได้13เนาะงวดนี้พ่อใหญ่เพิ่นก็ได้13คือกันอ้าว เอางวดนี้เนาะครับเนาะ13เนาะเอางวดนี้เนาะ13เพิ่นว่าได้ตัวเดียวนี่บ่ครับ
ตัวเดียวเลยตัว
โอ้ได้ตัวเดียวแล้วติ
เออ
ครับให้ท่านผู้ชมพิจารณาในการรับชมเด้อครับเด้อเพิ่นว่า ได้13เนาะครับเนาะพ่อใหญ่ก็ดีเพิ่นได้สุดก่อนเพิ่นก็หมานอยู่เนาะงวดนี้เพิ่นก็ได้13ว่าซั่น ฝันว่าหมาน้อยจังไดครับหมาน้อย
มาน้อยสี่ตัวก็เลยจับมาตัวหนึ่ง
อ๋อ
สามตัวแล่นออกมาหามัน ตีเป็น3113ตัว
อ๋อ พ่อใหญ่ได้ตีเป็น1331เนาะ ครับมื้อนี้ก็มา เล่นนำพ่อใหญ่อยู่เฮียนเพิ่นนี่เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็สิพาท่านผู้ชม ชม เสาไม้เนาะครับเนาะเสาไม้คือเสาสี่เหลี่ยมแอดมินได้มาปั้นให้พ่อใหญ่อยู่นี่ล่ะพี่ไก่เนาะ คือเสาสี่เหลี่ยมนี่ก็ นาหา เอามาดัดแปลงเป็นเสาเป็นต้นไม้เนาะครับเนาะ มาชมนำกันครับมาชมนำกันครับ ครับกระรอกครับนี่ครับกระรอกถือหมากเนี่ยอัน
พ่อ
บักท่อ <laughs> นี่แอดมินปั้นต้นเสาไว้เนาะครับเนาะเสาสี่เหลี่ยมนี่ละ ลักษณะของเสาเนาะครับเนาะมาปั้นให้พ่อใหญ่วิกายเนาะ นี่ลักษณะของเสาเนาะครับเนาะลักษณะของเสา เนี่ยครับ เป็นกระรอก ถ้าท่านผู้ชมสนใจเนาะครับเนาะติดต่อแอดได้เนาะครับเนาะ เบอร์โทรก็091 099 099 123 9860เนาะครับเนาะเบอร์โทรครับ099 123 9860ครับถ้าหากอีกได้เนาะครับเนาะ มาส้มต้นที่สองอีกครับต้นที่สองนะครับเนาะ ต้นที่สองนะครับเนาะ ต้นที่สองก็มีกับแก่พร้อมเนาะครับเนาะ ต้นที่สองก็มีกับแก่พร้อม ครับผู้ใดอยากได้สนใจไปปั้นไว้หน้าบ้านเนาะครับเนาะ เป็นเสามกน้ำเฮี้ยนน้ำหน้าบ้านเนาะครับเนาะเป็น สัตว์ต่างๆจับ ที่น้ำเสาก็เฮ็ดได้เนาะครับกับแก่มีสองหางเนาะครับมีสองหาง มีสองหางครับกับแก่ครับ ครับแอดมินก็ ปั้นไว้ให้พ่อใหญ่เนาะพี่ไก่เนาะ นี่ครับสมในต้นไม้มีเขี้ยเกี่ยวครับ ต้นไม้มีเขี้ยเกี่ยวเนาะ
ตอนนี้พ่อ
ต้นไม้มีเขี้ยเกี่ยว ครับทางนี้ก็ต้นไม้มีพ่อใหญ่เกี่ยวมีพ่อใหญ่กอดบ่เป็นเขี้ยเกี่ยวบัดนี้ <laughs> ครับ นี่ครับต้นไม้เนาะครับเนาะ แอดมินกับปั้นไว้ให้หลายต้นอยู่เนาะครับเนาะลักษณะของต้นไม้ มันติเป็นตาพร้อมเนาะครับเป็นตา เป็นตาเป็นงาเนาะครับเนาะ ช่วงนี้เพิ่นก็ให้เขาอยู่เนาะครับเนาะ นี่ครับเป็นต้นไม้เสาหนาหาเนาะครับเนาะ เสาหนาหา ห้ามาตกแต่งเป็น ต้นไม้เนาะครับเนาะ
ว่าไว้แล้วทุกวันนี้
ตกแต่งเป็นต้นไม้เนาะครับเนาะ
วัดปีนี้
ครับท่านผู้ชมวิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อพ่อใหญ่เพิ่นก็ว่า31เนาะครับเนาะ
หลายอยู่นี่
31พ่อใหญ่ว่า31
ว่า เจ้าได้55พี่ไก่ เขาดอนนะ
ครับช่วงนี้เพิ่นก็ให้เขาเนาะครับเนาะ ช่วงนี้เพิ่นก็ให้เขากัน ครับส้มบักสตรอเบอรี่นำกันเนาะครับเนาะ แอดมินมาปั่นไว้ปีกายเนาะครับเนาะ แอดมินมาปั่นไว้ปีกายครับสตรอเบอรี่ใหญ่สตรอเบอรี่ใหญ่เนาะครับเนาะแอดมินมาปั่นไว้ปีกายเนาะ ครับ สตรอเบอรี่ใหญ่เนาะครับเนาะแอดมินมาปั่น หากสนใจเนาะครับเนาะอยากได้สตรอเบอรี่ใหญ่ครับ แอดมินปั่นให้ได้เนาะครับเนาะ ปั่นให้ได้ ครับมื้อนี้ก็สิมากวด มาทรายเขาให้ลูกเนาะครับเนาะลูกเอาเขามาตากไว้เนาะครับเนาะสีเมื่อวานนี่ มื้อนี้แอดมินก็ไปถามพ่อใหญ่รองเนาะ ถามพ่อใหญ่รองเพิ่นก็ได้31เนาะครับเนาะเลขเนาะ ได้31ครับขอให้ท่านผู้ชมวิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ พ่อใหญ่รองเพิ่นก็ว่าเพิ่นได้ ทุกงวดอยู่ครับเพิ่นถือทุกงวดเนาะเพิ่นว่าเนาะงวดนี้แอดมินก็เลยฮู้ว่าเพิ่นถือทุกงวดก็เลยได้ไปถามเนาะ งวดนี้เพิ่นก็เลยว่าได้31เนาะครับเนาะ ช่วงนี้ที่พาท่านผู้ชม มาส้มเขาน้ำกันเนาะครับเนาะ ลูกไปสีเขาได้มาว่านมาตากไว้เนาะครับเนาะ เอามาฝากเขาเจ้าตากไว้เนาะครับเนาะ มื้อนี้แอดมินก็เลยมาทรายเขาแทน ครับ ส้มเขาเหมือนกันครับ เอาครับเนาะ <coughs> ส้มกันครับ ส้มเขาเนาะเขาหลาย ครับลูกตากเขาไว้เนาะครับเนาะลูกตากเขาไว้ เอามาฝาก เขาเจ้าไว้เนาะครับเนาะ คือมื้อนี้แอดมินก็พอดี ลงมาจากด่านเมกเนาะครับเนาะลงมาจากด่านเมก ลงมาจากด่านเมกก็เลยพอดีมาถาม มาตัวดีนำพ่อใหญ่โด่งเนาะครับเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็ให้คือจังเพิ่นบอกนะเนาะครับขอให้ ท่านผู้ชมวิจารณญาณในการรับชมเนาะครับเนาะ รับชมรับฟัง เพื่อไปเป็นแนวทางเนาะแอดมินบอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมไปลุ้นหวยรัฐบาลนำกันเนาะครับเนาะ แอดมินก็บอกเพื่อเป็นแนวทาง มื้อนี้ก็แอดมินก็ที่มา ทรายเขาเนาะครับเนาะลูกมาตากไว้ คือมาฝากไว้เนาะครับเนาะฝากหม่องสถานที่ตากเขา มื้อนี้ก็ พอดีขวมมาจากทางบ้านพ่อใหญ่โรงเนาะครับเนาะ ก็เลยได้ขวมมา ตากเขาทรายเขาลูกเนาะลูกมาทรายเขาตากเขาไว้ ขอให้ท่านผู้ชมวิจารณญาณในการรับชมเนาะครับเนาะ คือพ่อใหญ่โรงเพิ่นก็บอกว่า31เนาะครับเนาะได้ตัวเดียวซั่นเพิ่นว่า เพิ่นฝันเพิ่นได้ตัวเดียวเนาะสุดก่อนเพิ่นก็ถือเนาะครับเนาะ สุดก่อนเพิ่นก็ถือมื้อนี้แอดมินก็เลยไปถามเพิ่นเนาะครับเนาะ ถามเอาตัวเด็ดตัวดีมาฝากท่านผู้ชมล่ะเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมวิจารณญาณในการรับชมเนาะครับเนาะ ครับนี่ก็สถานที่อยู่ สามไส้เนาะครับเนาะ สามไส้ คือลูกได้เอาเขามาตากไว้เนาะ ขอให้ท่านผู้ชมวิจารณญาณในการรับชมเนาะครับเนาะ คือตัวเด็ดก็คือบอกไปเนาะครับตัวเด็ดเนาะตัวเด็ดก็คือพ่อใหญ่โรงเพิ่นบอกเนาะ3113สุดก่อนแอดมินได้813 831เนาะครับเนาะสุดก่อนแอดมินได้831งวดนี้ก็อาจสิมาออกงวดนี้ก็บ่จักเนาะครับ3113เนาะ อาจสิมาออกงวดนี้ก็บ่แน่เนาะครับเนาะ ขอให้ท่านผู้ชม วิจารณญาณในการรับชมเนาะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางแอดมินบอกเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมไป ลุ้นหวยรัฐบาลนำกันเนาะครับเนาะ พ่อใหญ่โลงเพิ่นก็ว่า31เนาะครับเนาะ งวดก่อนบ่ออก31แอดมินได้831อาจสิมาออกงวดนี้ก็บ่แน่เนาะครับเนาะ ขอให้ท่านผู้ชม จงมาลุ้นนำกันเด้อครับเด้อ มาลุ้นหวยรัฐบาลนำกัน ครับ สถานที่ตากข้าวเนาะครับเนาะแดดกำลังส่องเนาะ แดดกำลังส่อง ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อ ถ้าหากสนใจถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อช่องสังวาลงานปั้นเนาะครับเนาะกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ ช่องสังวาลงานปั้นเนาะครับเนาะ แอดมินบอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคโควิดทุกคนนะครับเด้อสุขีสุขังสตังเต็มถงเต็มไทย เหลือใส่เหลือสอยวิทย์หนีวิทย์ศิลทุกๆคนเนาะครับเนาะสวัสดีครับ